พี่อิ่มเขาก็จะอุ้ยช่วงหลังๆมานางพูดภาษาอีสานได้เยอะเด้อ นางเว่าอีสานเด้อจ้าตอนนี้นะเออสสลาดกระบังนะ เออไปสืบเอาว่าเราซื้อหยังสสลาดกระบังพรรคเพื่อไทย
สอเบิ่ง
เออไปไปสอบมึงเด้อไปสืบมึงว่าเราซื้อหยังแล้วเว้าเล่าเก่งได้เดี๋ยวนี้ เว้าอีสานได้เด้
เจอ
เออพวกเธอไปสืบเองว่าเขาชื่ออะไร
งาน
ชื่อชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยออ่างชื่อจริงขึ้นต้นด้วยทอทง
ก็คือก่อนที่เราจะไปช่อง
เออ
เราก็คือจะไปเจอนาง
นามสกุลสอเสือขึ้นต้น
เออ
ไปสืบเอาเลยนางบอกภาษาอีสานใดเด้อคู่มือนี่นะ
ช่อง
เออ
คุยกับ
มีแบบว่าต่างๆนานาเออ
ฉันก็จะถามให้มันว่า
สนุกสนานพี่อิ่มเขาก็จะแบบ
เออ
หัวเราะคือเวลาพูดอะไรเวลาพวกเราพูดอะไรเล่นมุกเล่นมุกอะไรกันพี่พี่อิ่มเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดมาพี่อิ่มเขาก็จะนิ่งๆแล้วเขาก็จะแบบ
ที่แบบ
หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสไตล์แบบเอ็นดูแบบไม่ บ่ได้เป็นคนสมแจนะเออเข้าใจคำว่าสมแจบอกสมแจนี่ก็จะเป็นแบบว่า แบบแม่อย่างเงี้ยแบบพี่เบียร์อย่างเงี้ยพี่กัตอย่างเงี้ยเออ
อืม เออมาแต่
พี่กัตอย่างเงี้ยกับแม่กับพี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบสมแจพี่มดงี้พี่เปิ้ลงี้
เพราะว่า
พูดสนุกสนานเฮฮาพี่อิ่มเขาจะเป็นสไตล์แบบฟังนิ่งๆแล้วก็หัวเราะอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ลาลัดสินทุไพสังดายโบแมน จิราพรสำเร็จวานิชลูก
คือ อันว่ามันเสร็จมัน
มันโบแมนที่ลาลัดสินทุไพเด
ห้าพันนี่ไง
เออมันเธอต้องใส่นามสกุลให้ถูก จิราพรสำเร็จวานิช
ฉันไม่รู้ว่า
อืม
รวมกินข้าวไม่รวมนั่นไม่รวมอันนี้คือไม่รู้
อืมพี่น้ำก็ไม่ค่อยสมัครใจเด้
เราก็ไม่รู้ไง
อืม ทันนา เออ พี่น้ำก็จะนิ่งๆเวลาแม่พูดก็จะบอกว่าแม่แม่สิเมื่อเราบอกแม่ถักปันติลาเดี๋ยวหนูสิลงมาหานะนี่นี่ตั้งแต่เปิดสภามายังไม่เจอคุณน้ำเลยค่ะ
ช่วยเรา
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยวันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้แม่เข้าพังนะคะก็ ก็จะไม่ได้เจอเพราะพี่น้ำไปอำนาจนะคะพี่น้ำไปงานของท่านสมหญิง นะคะกับพี่เบียร์
ทำให้เธอรู้
อืม ทักทายทั้ง สามพัน คนนะคะ ทุกคนเข้าไปกดติดตามพี่ท็อปด้วยนะคะ
ว่าลูกเราป้าสวย
พี่ท็อปเพื่อไทยเชียงใหม่ไปติดตามพี่ท็อปด้วยนะคะ
ก็ส่งรูปมาอวดมา
อยากเห็นพี่ท็อปเป็น สิบเค ไวๆเออ
เอา
แมนพวกเจ้าสิไปอัน ทีรารัตสินทุไพจังไดมันโนแมนมันต้องเป็นจิราพรสำเร็จวานิชเด
ให้